ให้น้ำก็ดูแล
อืม
พวกหนอนพวกแมลงตอนกลางคืนส่องส่องไฟดูซึ่งมาตรฐาน
ครับ
ยู เอส ดี เอ เนี่ยเขาจะไม่ใช้แม้แต่เชื้อรา เชื้อราที่ที่เราเลี้ยงเองก็ใช้ไม่ได้
ครับครับ
น้ำส้มควันไม้ก็ไม่ให้ใช้ถือว่าเป็นการตัดไม้ทำลายป่า ก็ให้ใช้ชีวภาพ
ข้าวโพด ครับ ครับ
ใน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 พื้นที่ ในสวนที่เรามีอยู่ในคลองที่เรามีอยู่
อืม ทำไม้ไผ่บังลมหรือไงโอ้ทำ
ไม่แล้วอันนี้ก็ อ่าปลูกสับปะรด
เสาวรสครับอ๋อ
สับปะรด
ครับ ขออนุญาตหัวหน้าครับ หัวหน้าสวัสดีครับ
อ๋อ
ผมขออนุญาตนิดหนึ่งครับผมหัวหน้าทำแบบไหนครับเนี่ยทำเกษตร แบบออร์แกนิกใช่ไหมครับ
เอ่อ ที่นี่ทำเป็นเกษตรอินทรีย์
ครับ
เป็นเป็นออร์แกนิกโดยใช้มาตรฐาน
ครับ
ยู เอส ดี เอ
ครับ
แล้วก็มาตรฐาน เอส ดี จี พี จี เอส
อืมครับครับ
สอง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 ตัวมาจับ
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งเราไม่ได้ใช้สารเคมี
ครับ
อย่างข้าวโพดนั้นเป็นข้าวโพดทับทิมสยามเนาะ
ครับ
ก่อนจะปลูกเอ่อ โดย ทำแบบไม่ใช้สารเคมีเนี่ย
ครับ
ก่อนจะปลูกเราต้อง เอ่อทำร่องก่อน พอทำร่องเสร็จก็เอาเศษไม้กิ่งไม้ใบไม้ลงเข้าไปลงไปในร่อง ร่องข้าวโพด
อืม ครับ
อ่าร่อง ร่องอ่าพืชที่เราจะปลูกลงไปในร่องเสร็จก็เอาปุ๋ยหมักลงปุ๋ยหมักลงเสร็จแล้วก็รดด้วยราดด้วยน้ำหมักชีวภาพต่างๆเสร็จแล้วเราก็กลบดินแล้วก็ปลูกข้างบน
ครับครับ ครับ
ปลูกบนนี้มันก็จะเนี่ย
ทำงานอยู่ที่อนามัยนะครับ
ลาออกแล้ว
ลาออกครับ
ลาออกอ่าได้นี่เข้าปีที่ สามปีที่สี่
ครับผม อยู่
สามปีที่สี่
ครับ สวนหัวหน้าก็อยู่ที่
หมู่ที่เจ็ดตำบลหัวตำนบอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์
ครับผม ตำบลหูทำนบครับ
ครับ พื้นที่
กี่ไร่ครับ
ที่ทำเป็นมาตรฐานเกษตรอินทรีย์เนี่ยก็อยู่ประมาณสิบไร่
อืม นี่ครับผมเห็นต้นมะละกอหัวหน้าอ๋อหัวหน้า
อันนี้มะละกอเตรียมจะปลูกทีนี้ดิน
มันร้อนเกิน
ดินมันร้อนก็เลยรอไปก่อนอีกอันหนึ่งก็คือมะละกอมันอยู่ในร่มมาก่อน
ครับผม
ก็เลยเอามาใส่แดดไว้ให้เขาแข็งแรงก่อน
ครับ อืม
แล้วก็พอดีต้นลำต้นเนี่ยมันมันมันจะบวมน้ำมันจะอวบน้ำแล้วก็มาให้ถูกแดดถูกอาอากาศความร้อนบ้างอะไรบ้างก็ทนแล้วก็
ครับ
ลดความอวบน้ำ
ครับ
แล้วค่อยๆปลูก
หัวหน้าลงอะไรไปบ้างครับในในสวนของหัวหน้า
ในสวนนี้ก็จะมีมันเบอรี่ อันนี้ผักชะอม
ครับ
มันเบอรี่หรือลูกหม่อน ครับอันนี้ก็เป็นมะนาว
อืมครับ
เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ เป็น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 เลมอนเลมอนเลมอนลูกตัวยาว
ครับ ต้นสมบูรณ์มากเลยครับ
เห็นไหม อันนี้อันนี้
ต้นเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้มะละกอฮอลแลนด์อันนี้อันนี้มันมันมันจะร้อนร้อนแล้วก็ร่วง
ถุงถุงเท่าไหร่ครับ
อ๋อนี่เพาะเอง
เพาะเองครับผม
เพาะเองเพาะเอง อ่าไม่ได้คุมพอปลูกเสร็จไม่ได้คุมทำหลายอย่าง
อืม ครับ
ทำเราทำหลายอย่างเราก็เลยปล่อยไปก่อน
ครับ
เดี๋ยวให้ให้ต้นนั้นแข็งแรงเราก็ค่อยมาปลูกใหม่ อันนี้ต่อเอง
แต่ก่อนหัวหน้าลงไปกี่ต้นนี่
อ่าเมื่อก่อน จะมีอยู่ประมาณ ห้าไร่ห้าไร่ก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยต้น
โอ้
เจ็ดแปดร้อยต้นพอดีพายุโนอึลเข้ามา โนอึลเข้ามามันก็เลยทั้งล้มทั้ง อ่ารากเน่า
น้ำ ครับ
รากเน่าโคนเน่าก็ประมาณห้าสิบตันหายไป
ห้าสิบตัน
ห้าหกสิบตันหายไป
ตันเท่าไหร่ครับ เขาเขาขายกัน
ตันละสองหมื่นแปด
โอ้
อันนี้ทำ เอ็ม โอ ยู กับบริษัท
แพงมากครับ
ใช่ก็ประมาณล้านกว่าบาท
โอ้
ซึ่งซึ่งซึ่งมัน อ่าแต่ถ้าเป็นทำเคมีเราก็จะนั่งร้องไห้ <laughs> เพราะว่าค่าปุ๋ยอันนี้มันก็หมดปุ๋ยหมดอะไรมันไม่ได้
โอ้ ตัดออกมันก็ขึ้นใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้ตัด ตัดยอดออก
อืมครับ
<coughs> เพราะมันมันไม่สมบูรณ์ช่วง ช่วงปลายฝนที่แล้วเนี่ย
ครับ
นี่มันเหลือเราก็เลยตัดแต่งสาวใหม่ก็เลยให้เขาเกิดใหม่ มันก็ออกใหม่
หัวหน้าได้ลงผักหวานป่าด้วยไหมครับ
อ๋อไม่ได้ลงครับ ไม่ได้ลง เอ่อตรงด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นนู้นอันนั้นก็จะเป็นฝรั่ง
ครับ
ฝรั่งฝรั่งด้านนี้ฝรั่งกิมจูประมาณสองไร่
ครับ
นะนี่ข้าวโพด
ปลูกหญ้าด้วยใช่ไหมครับนั่นน่ะ
ข้าวโพด อันนี้อันนี้หญ้าหญ้าให้ให้วัวให้ควาย อันนี้ข้าวโพดเป็นข้าวโพดพันธุ์ของดรเป็ก
อืม ครับ
ดรเป็ก ที่ อ่าเป็นนักวิจัยพันธุ์ของประเทศไทยเรา
ครับ
ก็จะมีข้าวโพด ข้าวโพดหวานแล้วก็ข้าวโพดอ่าสีม่วงทับทิมสยาม
เตอร์ปิกอ๋อครับ อืม ที่ว่าเขาเอาไปกินดิบนะครับ ทานดิบใช่ไหมครับ
อ่าทานดิบทานดิบ เข้าไปดูกันก็ได้ทาน
ครับ หัวหน้าวางระบบน้ำอย่างดีเลยครับ
เราทำเองครับระบบน้ำใช้
ทำเองเลย
ใช้โซลาร์เซลล์อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ยังต่อน้ำไม่ทัน
ครับ
ก็เลยปล่อยเข้าไปก่อนตาม ตาม
โอ้
ไม่ใช่ตามบุญตามกรรมนะตามอัตภาพไปก่อน <laughs> เนี่ย <laughs> ดูแมลงมันกิน
พันธุ์สีม่วงใช่ไหมครับ
อ่าครับแมลงมันกิน
อืม
ไม่ไม่เป็นไรมันเหลือจากเขากินมันก็ขึ้น ธรรมชาติ
ที่สูงๆเลยหัวหน้าไม่ได้ตัดเอาไว้เป็นพันหรือยังไงครับ
มันตัดไม่ทัน
โอ้ ครับครับ
อันนี้ก็ต้องตัดให้ต่ำหมดแล้วแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จอะไรทุกอย่างก็จะตัดให้ต่ำหมดไม่งั้นมันก็จะคุม
ครับ ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดใช่ไหมครับ
มันจะโคตรอันนี้ใช้ใช้ไอ้ที่ตัดกิ่ง
อ๋อที่ที่หนีบกรรไกรตัดกิ่ง
ใช่ ใช้
ครับ
ที่ตัดแต่งกิ่ง ต้นเนี่ยสมบูรณ์ก็ขึ้นนี้แต่ว่ายังไม่ได้ปล่อยน้ำเข้า
ครับ
สามแปลงนี้จะเป็นตรงกลางนี่จะเป็นสับปะรด
ครับ
ก่อนที่จะได้สับปะรดก็ปลูก
ครับ โอ้ลมเย็นดีครับวันนี้ครับ
อืม อันนี้นั้นอันนี้ข้างล่างนี้เราก็ฝังทั้งหมดเลย ฝังทั้งกิ่งไม้ทั้งใบไม้อะไรต่าง
อืม
อันนี้ลองขุดดูมันก็ยังไม่ย่อยเท่าไหร่ ลองขุดขึ้นมาดู
เศษ เศษกิ่งไม้ใบไม้แห้ง
อ่านี่นี่กำลังกำลังขุดกำลัง ทั้งหมดเลย
นี่คือปุ๋ยอย่างดีนะครับ
ยิ่งดีครับเนี่ยฝังหมดแล้วครับ กำลังกำลังย่อยละ
ครับ
กำลังย่อย
อ๋อ เศษกิ่งไม้ชะอมพวกอะไรอย่างนี้ครับ
ทั้งชะอมทั้งเศษอะไรที่เรามีอยู่ในบ้านในสวนเราในแปลงเราเราก็เอามาฝังพวกหญ้าพวกอะไรทุกอย่างมาฝังเสร็จแล้วก็ปลูกผักข้างบน
ครับผม ครับ
เป็นพริกเป็นผักเป็นอะไรต่างๆเราก็ ลดต้นทุน
ครับ
แล้วมันก็จะแข็งแรงอย่างเนี้ย ไม่จุลินทรีย์ใช้ไม่ได้มากเลย
ครับ
ไม่จำเป็น
อ๋อ
นะเห็นไหม
ครับ
ข้าวโพดต้นแข็งแรงไม่มี หนอนอะไรมากมายเลย
ครับ
โดยปกติแล้วข้าวโพดเนี่ยที่เขาปลูกแล้วมันจะมันจะมีหนอน หนอนกอเนาะ
ครับ
หนอนกอหนอนลายจุด
ครับ
เข้ามากินทั้งฝักทั้งอะไรต่างอันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี มีแต่มด
ครับผม
<laughs> ถ้ามดเยอะๆก็ไม่ดี มดเยอะๆก็ไม่ดีก็คือเขาจะพาพวกเพลี้ยขึ้นต้นไม้เรา
หัวหน้าไม่ได้ปลูกห่างเลยปลูกทีๆครับ
อ่าอันนี้ระยะ ห่างก็ประมาณยี่สิบห้าเซน
อืม
ระหว่างต้นระหว่างแถวก็ห้าสิบอันนี้ก็เกินอันนี้ก็หกสิบเจ็ดสิบเนี่ย
ครับ
เราเราก็ประมาณเอา มันก็มันก็วางไปขาดไปก็ไม่เป็นไรแต่ตรงนู้นก็ถี่พอดี
หัวหน้านอกจากจะทำสวนปลูกพืชแล้วหัวหน้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ด้วยไหมครับ
เลี้ยงแล้วทีหนึ่ง เลี้ยงไก่ไข่แต่ลูกน้องมันเอาไปกิน ลูกน้องไอ้เจ้ายามเฝ้าบ้านให้สามสี่ตัวนะ
อ๋อ อ๋อ ของผมหมาเอาไปกินครับ
<laughs> นั่นแหละหมานั่นแหละ
กัดเลยขนาดล้อมไว้มันเข้าได้ครับ
เออหมานั่นแหละครับ
มันดุดได้
อันนี้เราเราก็จะเอาฝักแรกออก
อ๋อ
เอาเป็นเอาเป็นข้าวโพดหวานลองไปชิมไหม
ครับ
ข้าวโพดฝักอ่อนอร่อยมาก
อันนี้เอาออกเลยใช่ไหมเนี่ยครับ
ออกเลย ข้าวโพดฝักอ่อนที่อร่อยที่สุดแล้วก็
อืม ขอบคุณครับ
อีกอันหนึ่งก็คือไม่มีไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้น
ครับผมปลอดสารครับ
ไม่ใช่ปลอดสารคือไม่มีสารเคมี
อินทรีย์ล้วนๆเลยนะครับ ครับผมไม่มีสารเคมี
<laughs> ใช่
ครับผม
ข้าวโพดไม่ได้ปลอดสารมีสารสารสารอาหารครบถ้วนสมบูรณ์
ครับผมครับ
<laughs> แต่เพียงแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ใช้สารเคมีในการ
ครับผม
ดูแลเขา ข้างล่างก็เหมือนกับที่ผมว่าเห็นไหมเราเราพอเราข้างล่างมันสมบูรณ์
โอ้
มันก็ขึ้นนะ
ดินนี้สดชื่น ดินสวยมากครับ ดินดำดีมากเลย
จากที่เราต้องปรุงเอง
ครับ
เราค่อยๆขยับไปถ้าถ้าเราทำเกษตรอินทรีย์หรือออร์แกนิกเนี่ยเราจะไป ทำเยอะมันก็ไม่ได้ค่อยๆทำเหมือนที่ผมทำผมทำตัวนี้เสร็จมันก็ขยับขยับไปเรื่อย
อืม ครับ
ถ้าเราเราหวังจะทำเยอะเราต้องจ้างคนงานมาช่วยถ้าจ้างคนงานมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายต้นทุนเขาอีกแต่นี่ก็ปลูก
ครับ
ปลูกแล้วก็กลางคืนสี่ห้าทุ่มยังดูอยู่ สองสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วแต่เราขยันเหนื่อยก็นอน
อืม ครับ
ไม่ไม่ได้ยากอะไรเลย เหนื่อยก็พักผ่อน
ครับ
เออเราเป็นเจ้านายตัวเอง
ตัวเองสบายใจนะครับ
สบายใจ
เหนื่อยเหนื่อยแล้วก็พักนะครับเนาะหัวหน้า
ลองชิมดู ไหมของข้าวโพด ทับทิมสยามเนี่ยเราเอามาทำชา มันก็จะมีสาร
ชาข้าวโพด
ต้านมะเร็ง
ครับ
สารสีม่วงเห็นไหม
ครับ
เห็นไหมเห็นมันเห็นไหมฝักอ่อนตรงไหนอีกอะไรด้วย ไปให้กิน เห็นไหมสมบูรณ์ต้นข้าวโพดก็สมบูรณ์
อืม แล้วมะพร้าวที่ผมขี่ขับรถมา มะพร้าวหัวหน้าหมดเลยใช่ไหมครับ
มะพร้าวครับของแปลงนี่แหละครับ
โอ้เยอะมากครับปลูกกี่ต้นมะพร้าว
มะพร้าวน่าจะได้หลายร้อยต้นอยู่
เหมือนดูแล้วน่าจะไม่ใช่มะพร้าวต้นเตี้ยครับ
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอมโอ้นี่ชะอม
น้ำหอมแต่ว่าก็ อันนี้เป็น ข้าวโพดสีม่วงก็จะสามารถที่จะ เก็บผลผลิตได้ก็ประมาณ วันที่ห้า
ครับ
วันที่ห้าเดือนหน้าห้า ห้าถึงแปดเดือนหน้า
อันนี้คือชำไว้หรือว่ามัน
อันนี้ชำลองทดลองชำดูมันร้อนมากก็เลยปล่อยมันได้ไม่ได้ก็
ปลูกครับอ๋อ อืมปล่อยเลยครับผม
เราไม่ได้ลงทุนอะไร
ก็ของในสวนนะครับ
อันนี้เป็นข้าวโพดทานทานสดก็คือไม่ต้องต้ม
ครับอืมครับ
ทานได้เลย
ข้าวโพดทานสดไม่ต้องต้มกินได้เลย
ครับ เป็นฟักอยู่
ครับ
ก็ประมาณนั่นแหละสิ้นเดือนก็สามารถเก็บได้ กำลังจะทดลองปลูกพันธุ์ ของไอ้ญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ด้านนี้ก็จะลงมะละกอทำส้มตำ
ครับ
แล้วก็ทำแนวกันชน
อืม